มารอรถเอ่อรอจะขึ้นรถไฟเข้ามาในเข้ามาในเช่าผู้โดยสารแล้วค่ะ คนคนรอเยอะมาก รอจะขึ้นรถไฟเยอะมาก ต้องใช้เวลารอนานมากนี่ค่ะ อ่า ลองดูค่ะ คนมารอขึ้น เยอะมากเลยเป็นประสบการณ์ประสบการณ์แรกที่เรายังไม่เคย
นี่ที่ไป พัก
ประสบการณ์ครั้งแรกนั่ง รถไฟในลาว
ผมไม่ว่างพอดี เมื่อแล้วเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ก็ไป
วุ่นวายไปหมด
เจ๊มง บุญสุขที่ได้ ไม่เคยไป
คุณวิลเลียม
พี่หมงก็เสีย
ช่วงรอนะคะช่วงรอ คนเยอะจริงๆมันยังเป็นตู้ตู้ แล้วคนจองให้ก็ไม่ได้จองให้เรานั่งใกล้กันด้วยนะคะนั่งคนละซีทอีก โอ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไงข้างใน